ทะเลาะกันเมื่อไหร่
เมื่อวานครับ
เพิ่งทะเลาะกันเมื่อวาน ทะเลาะกับทรงกฎเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
พาตำรวจไปดูหน่อย นะอันนี้ของเราหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ลูกกระสุนเนี่ยของใคร
ของผมเลยครับ
แล้วปืนอยู่ไหนปืนลูกซอง
ไม่มี
เก็บไว้ทำอะไร
เก็บไว้ก็ถามแม่ครับ
เราเกี่ยวข้องยาเสพติดบ้างไหม
ไม่มีครับ
ไม่ได้ทะเลาะอะไรเรื่องยาเสพติดเลย
ไม่มีครับ
เราเสพป่ะ
ไม่เคยครับ
เคยเป็นรับราชการเหรอ
เคยครับ
อันเนี้ยนะครับ
นี่มี stand-in หน่อย นี่คืออะไรพูดคุยกันเหรอ ไม่ได้ต่อยอะไรใช่ไหม
อ๋อ
ที่หน้าแมคโครในช่วงเย็น 18:30 นะฮะได้มีนายอภินันท์โสมานะฮะได้ใช้อาวุธปืน ยิงนะฮะแล้วก็มีผู้ถึงแก่ความตาย2รายและบาดเจ็บอีก2รายนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเจ้าที่ตำรวจได้ประชุมแล้วก็ส่วนที่กำลังกัน ของกบินทร์บุรีสืบจังหวัดสืบภาคนะครับได้ร่วมกันปูพรมในเขตพื้นที่จนเมื่อคืนนะครับเวลาประมาณ เที่ยงคืนนะฮะเราขณะที่เราได้ออกตรวจแล้วก็ มีจุดที่ต้องสงสัยเข้าไปพบว่าผู้ต้องหาเนี่ยกำลังจะหลบหนีนะครับแล้วก็จึงได้เข้าไปจับตรวจค้นพบอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุพร้อมเครื่องกระสุนปืนนะครับมีลูกกระสุน M16 130 นัดมีวัตถุระเบิดนะครับที่พร้อมใช้งานอีกหนึ่งลูกนะครับซึ่งสอบถามผู้ต้องหาก็ให้การรับสารภาพว่าได้ก่อเหตุใช้อาวุธปืนยิงจริงนะครับวันนี้จึงได้นำผู้ต้องหามาชี้ที่เกิดเหตุประกอบคำรับสารภาพก่อนนำตัวไปฝากขังศาล